เทส สายหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะบังยี่ห้อนั้นไว้นะ อย่าให้เห็นนะ อ่าเห็นในสายว่าเนี่ยเอาสักยี่สิบ ยี่สิบปอนด์ยี่สิบห้าปอนด์ยี่สิบปอนด์นั่นนะ สายเขาก็ ก็ถือว่าเขาก็ลื่นนะ ของยี่ห้อนี้ถือว่าเขาลื่นอาจจะเดี๋ยวมา เช็คดูว่า จะทนแรงขูดขีดได้นานขนาดไหน ด้วยทิชชู่นี่นะฮะพับแบบนี้นะฮะ ตากล้องก็ถือไว้ตึงๆนะ เดี๋ยวผมจะถูนะครับ จากปกตินะฮะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
สามทีเอง จบเลย
อันนี้ไม่บอกยี่ห้อนะฮะไม่บอกยี่ห้อ
ขอความหน้าไว้ก่อน
อ่าอันเดียวมือเดียวถนัดไหมนะ ห้ามตัดวิดีโอนี้นะห้ามตัด เอาเอาสายแล้วอ่ะ
อยู่เอาไปไว้ตรงโน้นละ
มาเดินไปเลยเดินไปทางกล้อง สายนิดเดียวสาย
อ่ะ นี่แหละ
อ่ากี่วัน
อันนี้สาม
กี่วัน
เอาสี่สิบเอาปอนน้อยไหม
โหมันใหญ่ไป ยี่สิบก็พอแล้ว
อ่ะอันนี้สามสิบอีก
ยี่สิบไม่มีนะ
อยู่นู่น
เอายี่สิบเลย
พาไปเลยค่ะ
เออขิงมาเลยขิงมาเอา
เรียวๆเลย นี่นะคะ อันนี้เรียวของจริง
ทำไม่ได้ เออนี่เดียวจริงแค่นี้หนึ่งนาทีก็ทำไม่ได้ละ
ไม่ได้
หนึ่งนาทีทำไม่ได้ละ
เดี๋ยวจะเอาใหม่
ไม่เป็นไรละเดี๋ยวตัดแล้วแหละตัดตอนตัดตอนเดินเป็นภาพเดียว เดียวจริงๆไงเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ นี่ฮะของนโรดแกะมาแล้วอย่างงี้เอาเส้นเล็กกว่าเขาด้วยอ่ะ
เล็กกว่าด้วย
ต่อให้ไงนี่ยี่สิบปอนด์เองนะ คือมันจะบุกไม่บอกว่ามันรับแรงเสียดสีได้ มันก็ขาดนะ มันไม่ใช่ไม่มีวันขาดนะแต่ผมอยากรู้ว่ามันจะทนได้นานไหม อย่างเมื่อกี้นี่มันถูไปกี่ทีเองอะสองสามทีเองมันขาดแล้ว
สาม ถูกไปสามที
ใช่ไหมล่ะแต่ของเราเนี่ยเราก็อยากรู้ว่ามันจะขาดตอน ตอนไหน เอ้า นี่นะเส้นนี้เอาในตากล้องดูแล้วนะเดี๋ยวขอพันมือก่อนนะ มือผมก็ใหญ่ไปด้วย อันนี้นี่จับมาเนี่ย มึงเหมือนไม่ค่อยมั่นคงเลย
นี่
แล้วกูดึงมันก็มาแล้วเนี่ย
อืม
เอาดีดิ
นี่
จับดีดิเออนี่นะเอากล้องเข้ามาใกล้ๆนี่ถ่ายวิดีโอกับมือลำบากเหลือเกิน ดูนะนะดูดีนะ ดูเส้นเล็กกว่าหน่อยนะแต่ว่าไม่นานเราต่อให้กันแล้วเอาดึงดึง
อืม
แต่ก็หาว่าเราขี้โม้ขี้จั่ว มันต้องขาดนะแต่จะขาดที่รูดไปรูดมากี่ที หนึ่งสองสามดึงตึ้งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะลองอีกสักห้าทีนะเจ็ดสอง ดังขนาดนี้ สิบห้าอ่ะ โอ้ย
ยังมีชีวิตอยู่
เฮียทิชชู่ขาดมาดิ มันต้องเป็นรอยมันต้องเป็นรอย ต้องเป็นรอยบ้างแหละเห็นไหม
เห็นไหมคะ
เห็นไหมเห็นไหม มีขุยเห็นไหม แต่ยังไม่ถึงกับขาดนะนี่นี่ดูชัดๆตรงนี้
อ๋อ
นี่นะ นะ นี่คือการทดสอบนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขิงนะว่า <laughs> ของเราดีกว่าคือมันขาดหมดแหละแต่ว่ามันจะขาดที่ แรงดึงเท่าไหร่นะเรากำลังเอา สายหน้ามาเช็คกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้บริการ สายหน้าจากนาโร่นะเป็นฟูโอคาร์บอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราลองเมื่อกี้เนี่ยคือยี่สิบปอนด์เองนะเนี่ยยี่สิบจริงๆ แต่ที่ขาดไปเมื่อกี้เนี่ยของยี่ห้ออะไรเรา <laughs> เรามาถ่ายไม่ได้ นะยี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์สี่สิบปอนด์ฝากไว้ด้วยครับ